ครับ สวัสดีครับ ชีวิตติดดิน Freedom Life นะครับผม หลังจากที่ห่างหายจากการถ่ายคลิปไปเยอะนะครับ วันนี้พามาดู แตงกวานะครับผม แตงกวามันออกดอกและเริ่มติดลูกเป็นบาง บางกิ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ครับ ติดลูกมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมกำลังคิดว่า ถ้าเรา ถ้าเราตัดยอดมันนะครับเนี่ยยอดไปถึงนู่นนะฮะ อันนี้เป็นแขนงมันนะครับที่โผล่มานะครับ ปลูกแค่สองต้นนะครับ จริงๆก็ปลูกหลายต้นฮะ มันตายฮะ ไม่ได้รดน้ำ ทีนี้เราก็เลยทำให้กิ่งมันออกเยอะ เริ่มติดดอก ติดลูก กำลังคิดว่า ถ้าตัดยอด ลูกจะโตไวไหมนะครับ เนี่ยตัด ตัดยอดแบบนี้ออกนะครับ เนี่ยครับ ตัดยอดแต่ นะครับ มันก็ออกนะฮะ เผื่อมีผู้รู้มาเม้นนะครับ ว่าถ้าตัดแล้วมันจะโอเคไหม อันนี้น่าจะขาดปุ๋ยนะฮะ <laughs> เลยช้านะครับ ดอกก็เริ่มร่วงบ้างนะครับ อย่างเงี้ย นี่นะครับผม ไม่ค่อยได้บำรุงเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็แขนงจะเยอะมากครับ หลายเลยฮะ กำลังคิดอยู่ว่าถ้าตัดยอด จะโอเคไหม จะทำให้ลูกโตไวไหมนะครับผม นี่ครับ มันก็ติด หลายกิ่งนะครับผม ติดดอก ทุกกิ่งนะครับ นะก็เผื่อมีใครมาตอบได้นะครับ เผื่อมีผู้รู้มาช่วยแนะนำนะฮะ อันนี้แค่ปลูกไว้กินนะครับผม อ่า อย่าง อย่างเนี้ยนะครับ อย่างเนี่ยติด ติดลูกมาแล้วนะครับ ถ้าเราตัด ตัดยอดออกมันจะโอเคไหม ลูกจะใหญ่ไวไหม โตไวไหมนะครับ ก็สอบถามผู้รู้นะครับ เผื่อมีใครรู้ก็ ช่วยบอกหน่อยนะครับผม นี่นะครับ เม้นกันเข้ามาแล้วกันนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ นะนะครับ เราส่วนใหญ่จะปลูกไม้ด่างซะมากกว่านะครับ ก็ อ่ะ ไหนๆบอกมาถึงไม้ด่างแล้วพามาดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ มีไม่เยอะครับ เนื่องจากอากาศไม่ค่อยได้ด้วยนะฮะ ก็ทำให้ มีตายไปบ้างนะครับ ตายไปบ้างแล้วก็ โตช้าบ้างนะครับผม ช่วงนี้ว่างอยู่บ้านก็เลยได้ ดูแลต้นไม้นะครับผม นี่นะครับ อ่ะ โอเคครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามครับผม เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ